มาถึงในเรื่องของปรัชญาในเรื่องของความรักกันบ้าง <laughs> ปิ๊งปิ๊งสบตาปิ๊งปิ๊งพูดแบบไม่เข้าหูอ่ะพูดนางก็จะพูดคำว่าหุบปากอะไรเงี้ย ข้าก็เป็นสตรีเช่นนี้ ปรัชญาและคำสอน ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เว้ย คือทุกอย่างก็จะสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆกิ่งก็จะมา ดูซีรีส์อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้และคลิปต่อๆไปเนาะเราก็จะมาดูซีรีส์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนเว้ย ซีรีส์จีนนี้ชื่อเรื่องว่าข้าก็เป็นสตรีเช่นนี้ อันนี้ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำนะคะทุกคนมัวแต่แบบ ดูซีรีส์อยู่นะคะ ก็รอแบบติดยาวเลยนะคะ ขนาดว่าติดยาวขนาดนี้เนาะ ก็อ่ะ <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ เราอะเอาแบบนี้เนาะ พูดคุยกันก่อน มาพูดคุยกันที่ว่า ก็คือ อีฉันเนี่ยจะดูซีรีส์นะคะ1ตอน แล้วก็จะมาทำคลิป1คลิป ดูซีรีส์1ตอนทำคลิป1คลิป ซึ่งใน1คลิปนั้นน่ะ ก็จะอธิบายเนื้อหา เค้าโครงข้างในคร่าวๆให้พอแบบว่ากรุบกริบกรุบกริบให้พอแบบว่ารู้จักให้พอแบบว่ารู้จักตัวละครเหตุการณ์เอ้ยเขาทำอะไรกันเหมือนแบบป้าข้างบ้านเขามายุ่งเรื่องของคนอื่นอะทุกคนประมาณนั้นเลย แล้วก็พออธิบายเค้าโครงเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะบอกนิสัยของตัวละครในสถานการณ์นั้นๆแล้วแต่ว่าแต่ละตอนนั้นตัวละครอะจะไปเจอกับอะไรแล้วก็แบบดึงนิสัยของตัวละครนั้นออกมา แล้วก็ ในเนื้อหาของคลิปนะ ก็จะมีในเรื่องของปรัชญาและคำสอน ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เว้ย คือทุกอย่างก็จะสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วมันคือดีมากค่ะ แล้วก็มันอาจจะมีแบบฟงฟินแบบว่าอาการที่อีฉันฟินกับบางฉากบางตอนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ชอบหรือว่าอะไรนะ ก็กดคลิปกดข้ามไปได้เลย ก็แบบสามารถเลือกดูในสิ่งที่เราจะนำเสนอ แล้วก็มันตรงกับสิ่งที่คุณชอบได้เลยนะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนดูซีรีส์ไปแล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ย บางฉากอะเราชอบเว้ย มันจะมีเป็นฉากที่สวยงามงดงามนะคะ แล้วแบบมันถูกจริตกับเรา แล้วก็แบบเราอยากจะรู้สึกว่า เราอยากจะเอาไปวาดนะคะเราก็จะแบบนำสิ่งที่เราดูเนี่ยนำไปวาดซึ่งเราก็จะนำไปวาด อีกช่องหนึ่งของเรา เพื่อนๆ ถ้าอยากจะไปติดตามอีกช่องหนึ่งของเราก็ไปติดตามได้นะเราจะวาดเก็บผลงานของเราเอาไว้ซึ่งเป็นชื่อช่องของเราเองนะคะชื่อช่องว่าสิริพรจิตจำนองนะคะซึ่งก็เป็นตัวอีฉันวาดเองนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เกริ่นกันมาพอสมควรแล้วนะในเรื่องเขาโครงร่างนู่นนี่นั่นสิ่งที่เราจะทำลงไปในคลิปนะ โอ้ยไก่เรียก ไก่นี่ก็เกินขึ้นบ้านเก่ง ถึงไหนแล้วเนี่ยอุ้ย อ่ะมา สำหรับเนื้อเรื่องใน EP ที่1นะทุกคนก็คือเหมือนมันจะเป็นเหตุการณ์นะเปิดฉากมาปุ๊บก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบชุลมุนวุ่นวายแล้วก็มันเป็นแบบการจัดงานน่ะซึ่งการจัดงานเนี่ยก็คือแบบ มันเป็นการจัดงานแต่งงานของนางเอกซึ่ง <laughs> ฉันจะมีคำพูดคำว่าซึ่งนี่เยอะมากนะทุกคน ก็เหมือนกับ คือพ่อกับแม่ของนางเอกอ่ะ เขามีลูกสองคนใช่ไหมก็คือมีนางเอกเป็นผู้หญิงแล้วก็น้องนางเอกอ่ะเป็นผู้ชายเว้ย ซึ่ง <laughs> ในตระกูลของนางเอกอ่ะตระกูลของนางเอกนะเป็นตระกูลของตระกูลปัน พ่อแม่นะครอบครัวคือครอบครัวของนางเอกอ่ะพยายามจะ ให้นางเอกอ่ะได้แต่งงานก็คือแบบให้ ได้มีครอบครัวทุกคนแต่ว่า คือไม่มีผู้ชายคนไหนที่ จะสามารถแบบว่า <laughs> เข้ามาให้นางเอกได้แต่งงานเลยค่ะทุกคน คืองานแต่งงานก็คือแบบล่ม ถูกยกเลิกงานแต่งงานด้วยในฉากแรกนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ พีคมากนางเอกเป็นคนยังไงกันนะถึงได้ <laughs> ถูกยกเลิกงานแต่งงานแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จในความรักทุกคน แต่พูดไปนะ มันก็เป็นเรื่องที่น่าซีเรียสอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามองมุมมองจากข้างนอกก็คือแบบอะไรอ่ะแบบป้าข้างบ้านมันจะมีป้าข้างบ้านด้วยเว้ยป้าข้างบ้านอาจจะเป็นตัวที่แบบโหยปากดีมากแล้วก็เป็นนิสัยของป้าข้างบ้านอะไรเนาะ ก็คือเขาก็ชอบพูดกันนะว่านางเอกแบบ ประมาณว่าไม่มีใครแบบกล้าที่จะแบบมาแต่งงานด้วยนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบ อันนี้ก็คือมองจากมุมมองภายนอกใช่ไหมแต่ด้วยความที่นางเอกเว้ยนางเอกไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เดือดร้อนเลยเพราะว่ามันก็จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เป็นความจริงว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยออกมาแล้วภาพมันก็คือ นางเอกไม่ได้แต่งงาน ความเป็นจริงเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะมันจะมีรายละเอียดเว้ยรายละเอียดที่บ่งบอกว่าที่มาที่ไปนะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วแบบรายละเอียดนั้นเลยค่ะทุกคนคือแบบสนุกมากมันเป็นรสชาติแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบดีเวอร์และพอนางเอกนะคะทุกคน พอนางเอกไม่ได้แต่งงานนางเอกก็บุกไปถึงฝั่งผู้ชายเลยที่มายกเลิกการแต่งงานทุกคน EP นี้นะ แล้วก็พอนางเอกเนี่ยบุกไปแบบนี้ใช่ปะนางเอกก็ได้ไปเจอกับพระเอกปิ๊งปิ๊งสบตาปิ๊งปิ๊งกันนะคะในฉากนี้แล้วก็ <laughs> มันก็จะมีแล้วก็ซึ่งเยอะมากอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคน อ่ะด้วยความที่ทั้งสองคนได้มาเจอกันใช่ไหมสบตากันปิ๊งปิ๊งอ่ะตกหลุมรักเป็นรักแรกพบตกหลุมรักทางสายตาเนาะก็คือแบบเป็นความรักที่แบบเจอกันครั้งแรกแล้วพระเอกก็คือเป็นคนที่หล่อนางเอกก็คือเป็นคนที่สวยนึกออกไหมเขาก็จะแบบปิ๊งปิ๊งกันก็คือชอบกันที่แบบ เอ้ยหล่อนะเออสวยนะเอออะไรประมาณนี้ก็คือแบบชอบครั้งแรกก็คือชอบแบบดูจากรูปร่างภายนอกก็คือแบบดูจากองค์รวมหน้าตาแหละเนาะแต่กระนั้นก็คือใน EP แรกนี้ก็คือพระเอกอ่ะดันไปทำให้นางเอกอ่ะหน้าแตกเว้ยแล้วแบบนางเอกก็เลยมีความรู้สึกว่า หมั่นไส้พระเอกแต่จริงๆอ่ะนางเอกก็คือแบบมีความ ยังไงอะ <laughs> มีความ ชอบพระเอกอะแหละเพราะว่าพระเอกอะเป็นคนหล่อ แล้วแบบพระเอกอะก็มีความแบบ ก็ชอบที่นางเอกสวยแต่แบบในใจข้างในก็แบบยังลังเล ยังลังเลยังลังเลสงสัยว่าจะยังไงดีก็เดี๋ยวมาดูนิสัยใจคอของตัวละครกันก่อนเนาะ เริ่มจากนางเอกก่อนเลยนางเอกนะคะชื่อ ปันหัว นางเอกชื่อปันหัวนะนิสัยของนางเอกก็คือเป็นคนที่ใช้จ่ายมือเติบ รสนิยมโดดเด่นนำสมัยแบบเหมือนเป็นดาราท่านหนึ่งเลยอะทุกคนคือแบบ จะใส่อะไรก็เป็นแบบ เป็นเทรนด์จะใส่อะไรก็เป็นเทรนด์ซึ่งนางเอกเนี่ยจะอยู่ในแคว้นที่ชื่อแคว้นว่าต้าเยี่ยเป็นคนไม่ยอมคน ตัดสินคนจากหน้าตา <laughs> ก็คือเห็นใครหน้าตาดีก็คือแบบ <laughs> ก็คือชอบอ่ะนึกออกไหมถ้าเราเห็นคนหล่อคนสวยเราก็แบบอุ้ยชอบจังเลยน่ารักจังเลยเราก็ปลื้มปริ่มอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่การดูหน้าตรงหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะเหมือนดิฉันตอนนี้คือแบบหน้าก็ไม่ล้างน้ำก็ไม่อาบ <laughs> มันก็บ่งบอกถึงว่าอุ๊ยอีฉันอาจจะเป็นคนที่ขี้เกียจก็เป็นได้นะคะทุกคนเพราะว่าดิฉันยังใส่ชุดนอน เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนจากหน้าตานะคะ <laughs> อ่ะต่อไป นางเอกก็จะเป็นคนที่ บุคลิกนิสัยนะคะกระโดกกระเดกไม่เหมือนคุณและสตรีค่ะ พูดจาผงผางตรงไปตรงมามีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็เป็นคนคิดมากนะก็แบบช่างคิดช่างจินตนาการนู่นนี่นั่นนะคะ มาดูนี่ลักษณะนิสัยใจคอและบุคลิกของพระเอกนะคะพระอ้อยมารู้จักชื่อพระเอกก่อนสิพระเอกก็พระเอกที่ชื่อในเรื่องนะคะก็พระเอกอาจจะชื่อว่าเฉิงอันปัว อ้อยเป็นยอดวีรชนแห่งต้าเยี่ยเป็นบัณฑิตอันดับหนึ่ง ไม่พูดโกหกเป็นคนเที่ยงตรง อ่ะมีตัวละครที่อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือท่านกัวเซี่ย <laughs> ภาษาจีนเนาะฉันก็ต้องซ้อมภาษาจีนเอาไว้ออกเสียงให้มันแบบจีนๆหน่อยเผื่อว่าแบบเราจะได้เจอแบบจีน <laughs> บ้าบอคอแตกเอ้าท่านกัวเซี่ยนะคะลักษณะนิสัยก็คือเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวเป็นที่หนึ่งเลยค่ะก็คือเป็นคนขี้ชิดนะคะเป็นคนขี้ชิดในภาษาใต้ของเราก็คือ คนขี้ชิดนั้นเข้าใจไหมคนขี้ชิดนั้นคนตระหนี่ถี่เหนียวภาษากลางก็จะประมาณนั้นแต่ ก็เป็นตระกูลของผู้ภักดีของฮ่องเต้ ฮ่องเต้จะเป็นคนที่แบบประมาณว่าคนที่เป็นฮ่องเต้เนาะเป็นคนที่แบบใส่ใจคนในปกครองคนที่เขาจะเป็นผู้นำอ่ะเขาก็จะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เป็นคนที่ใส่ใจ ในเรื่องของคนตระกูลของท่านกัวเซี่ยกับตระกูลปันที่เป็นตระกูลของพ่อนางเอกอะทุกคนคือเขาอะไม่ถูกกันแล้วเพราะว่าสองตระกูลเนี้ยคือฝั่งผู้ชายอะเขายกเลิกงานแต่งงานไง จนแบบทำให้แบบพ่อของนางเอกกับครอบครัวของนางเอกคือไม่พอใจมาก ส่วนฝั่งตระกูลของนางเอกนะคะซึ่งเป็นตระกูลปันก็จะเป็นฝั่งที่ใช้อารมณ์ก็คือแบบเอาอารมณ์เป็นหลักก็จริงแต่ว่าเขาก็ยึดคุณธรรมเป็นหลักในจิตใจนะคะซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้เขานะเป็นตระกูลที่ใช้อารมณ์ก็จริงแต่ว่าเป็นฝ่ายที่บริสุทธิ์นั่นเอง ก็มาดูลักษณะนิสัยเนาะแม่ของนางเอกนะคะก็จะเป็นคนที่ เมื่อเห็นคนในครอบครัวทุกคนพอเห็นคนในครอบครัวไม่สบายใจอ่ะก็คือแม่ของนางเอกอ่ะก็คือแบบเป็นคนที่แบบจะคิดหาวิธีการนะก็คือแบบทำทุกอย่างเลยเพื่อที่จะให้คนในครอบครัวมีความสบายใจเนาะอันนี้เราก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าครอบครัวที่แบบอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีความสุขอันนี้ก็คือแบบเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งเลยเนาะส่วนพ่อนางเอกก็จะเป็นคนที่ชอบอ่านตำรามากๆนางเอกก็จะเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้คนรอบข้างอ่ะพูดมากเพราะนางเอกอ่ะ เรามองว่านางเอกจะเป็นคนที่แบบเน้นการลงมือทำเนาะ แล้วเป็นคนที่เก่งด้วยนางเอกอะ เหมือนแบบน้องชายแบบมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบน้องชายก็แบบ ล่อลวงให้นางเอกอะแบบไปเจอกับพระเอกเว้ยคือแบบได้รับคำสั่งจากพ่อแม่ว่าให้พานางเอกเนี่ยเอามาหาพระเอกโดยการที่แบบเอาของขวัญมาให้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบได้มาเจอกัน ก็พอตัวน้องชายเนี่ยแบบพูดมากนางเอกอะนางก็ไม่ชอบนางก็บอกว่าหุบปากแล้วใครที่แบบเป็นคนที่แบบพูดแบบไม่เข้าหูอะพูดแบบไม่เข้าหูแบบ นางก็จะพูดคำว่าหุบปากอะไรเงี้ย <laughs> ชอบมากชอบคำนี้หุบปากหุบปากไปเลยนะ พูดไม่เข้าหู <laughs> เรามาดูกันต่อในเรื่องของปรัชญาและคำสอนเด้อ วันนี้เซี่ยฉีหลินทำผิดต่อข้าเกรงว่าวันหน้าคงหักหลังเจ้าเซี่ยฉีหลินทรยศแต่เงินไม่ทรยศประโยคนี้เนาะ ประโยคนี้ก็คือ ตัว ฉีหลินน่ะ ตัวฉีหลินน่ะไม่แต่งงานกับนางเอกเพราะว่าไปชอบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หอนางโลมแต่แบบด้วยพ่อแม่เนาะด้วยแบบตระกูลอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะให้แต่งงานกันเพราะว่าจะได้แบบเป็นดองกันเห็นไหมเพราะว่า เหมือนเป็นเสนาบดีที่ก็คือเป็นเสนาบดีที่ใกล้ชิดกับฮ่องเต้อะ เขาก็เลยอยากจะให้ลูกแต่งงานกันแต่ลูกอะกลับไม่ชอบมันไม่ใช่การแต่งงานเพราะว่าความรักเว้ย เสร็จทีนี้นางเอกก็แบบไม่ยอมเลยจ้าไม่ยอมเลยนางเอกก็ไปหาถึงที่เลยก็แบบไปเจอชีหลินกับผู้หญิงที่หอนางโลมคนนั้นที่เขารักกันไงแล้วแบบทำให้นางเอกก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมา แล้วมันก็มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆอะเงินอะมันเป็นของอันตรายแล้วก็เป็นของที่แบบไม่อันตรายเนาะก็เหมือนกับว่า เงินมันก็เป็นแค่เงินมันก็เป็นแบบ มันก็เป็นเงินน่ะแต่เงินน่ะมันจะบ่งบอกนิสัยของคนที่ถือเงินนั้นว่าเป็นคนอย่างไร ถ้าต้องการจะรู้ว่าคนนี้เป็นคนแบบมีนิสัยยังไงก็แบบลอง เอาเรื่องเงินไปใช้ดูเพราะว่า เรื่องของเงินเนี่ยมันก็จะบ่งบอกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย เงินมีสองด้านด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีเนาะ มันอยู่ที่ว่าคนเอาไปใช้อะเอาไปใช้ยังไงปรัชญาและคำสอนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ พักวิชาการหน่อยก็มาถึงในเรื่องของปรัชญาในเรื่องของ ความรักกันบ้าง <laughs> ก็ เหมือนกับอันนี้เป็นคำพูดเนาะคำพูดของนางเอกที่แบบอยากจะให้พระเอกอะช่วยเพราะนางเอกอะกลัวเสียหน้าไง นางเอกก็เลยพูดว่าสบตาหมื่นปีเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องพูด <laughs> มันก็เป็นแบบ คำพูดที่แบบผู้หญิงใช้พูดกับผู้ชายเพื่อแบบ เป็นแบบเหมือนแบบโปรยเสน่ห์ไงแต่บังเอิญว่า <laughs> มันใช้ไม่ได้กับพระเอกทุกคนพระเอกเป็นคนที่ไม่พูดโกหกเราก็เป็นคนเที่ยงตรงไงนางเอกก็เลยแบบใช้มารยานี้ไม่ได้ ก็ สองคนนี้ก็แบบเกิดความแบบ เหมือนกับมีความแบบไม่ถูกกันแหละอะนิดนึงช่วงแรกๆคือไม่ถูกกันอะไรเงี้ยจนสองคนนี้ก็มาบะกันอีกทีหนึ่งก็คือแบบมาเจอกันแล้วก็แบบพระเอกก็แบบกวนๆอ่ะก็คือแบบกวนๆนางเอกเขาชอบทำให้นางเอกขัดใจอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพอนางเอกไม่พอใจนางเอกก็พูดว่าข้าไปล่วงเกินอะไรท่านเอาไว้ข้า แก้ไขให้ก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบนางเอกเป็นคนที่ชัดเจนนะตรงไปตรงมามากคือชอบมากแล้วก็ตัดมาจนถึงแบบเอาจริงๆอ่ะตระกูลของพระเอกอ่ะมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างกับตระกูลของนางเอกอ่ะมันก็เลยทำให้พระเอกอ่ะแบบอยากที่จะแบบสืบหาเรื่องราวต่างๆเพราะว่าตระกูลของพระเอกอ่ะเหมือนแม่ของพระเอกอ่ะ คือเหมือนแขวนคอตายอ่ะ แล้วมันก็แบบทำให้พระเอกเนี่ยมีความแค้นฝังใจมีความแค้นเกี่ยวกับตระกูลของนางเอกอ่ะ ก็คือแบบมีความเกี่ยวข้องกันก็ทำให้พระเอกอ่ะอาจจะเข้าใจผิดได้ก็คือแบบพระเอกก็ต้องการที่จะสืบหาความจริงเพื่อที่จะทวงความยุติธรรมให้กับ ตระกูลของตัวเอง ก็เหมือนอันนี้ก็จะเป็นคำพูดเนาะ ของพระเอกที่พูดว่าต้องการจะสืบอะไรก็ให้ไหลไปตามเหตุการณ์อันนี้ก็จะเป็น ปรัชญาและก็คำสอน มาถึงในตอนที่ราชโองการของฮ่องเต้มาที่ ตระกูลของฉีหลิน ราชโองการมาเนาะก็มาถึงพ่อของฉีหลินนั่นแหละ เพราะว่าพ่อของฉีหลินเนี่ยก็เป็น คหบดีอยู่ใช่ไหมราชโองการมาก็ต้องมาฝั่งพ่อก็เขาบอกว่าราชโองการเนี่ยก็บอกว่า บุตรชาย เสี่ยเชิงเหียน เสี่ยฉีหลินเปลี่ยนใจเป็นอื่น นี่ก็คือแบบเป็นการตัดสินผิดถูกนะโดยการแบบความชอบธรรมเป็นหลัก เปลี่ยนใจเป็นอื่นประพฤติตนโลเล ก็คือแบบจะแต่งงานแล้วแต่ก็แบบมีใจโลเลใช่ไหมผิดสัจจะต่อราชนิกูล คุณธรรมบกพร่อง ไม่อาจอภัยผิดนับจากนี้ให้ปลดจากบัณฑิตก้ง เฉิง ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมสอบก็คือแบบสอบเข้ารับราชการ จบราชโองการ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะเกี่ยวกับตอนนี้เราก็จะเล่าเรื่องไปถึงเรื่องของเขาโครงเรื่องไปแล้วนะใน EP ที่1บอกแนะนำลักษณะนิสัยตัวละครแล้วก็ นำเสนอในเรื่องของปรัชญาคำสอนนะคะให้กับเพื่อนๆได้รับฟังส่วนในเรื่องของ สัญลักษณ์ที่เป็นภาพวาดอะเนาะ เราก็ได้สัญลักษณ์ในรูปของทิวทัศน์เราก็คือแบบทิวทัศน์มันต้องใช้เวลานะทุกคน แต่ว่าเราจะเอาแบบที่มันแบบเห็นแล้วก็แบบสามารถวาดได้ง่ายก่อนเนาะก็จะเป็นดอกโบตันไม่รู้ว่ายากหรือว่าง่ายแต่ฉันก็แบบต้องไปหารูปดูก่อนเนาะก็จะเป็นรูปดอกโบตันแล้วก็รูปดอกเบญจมาศนะสำหรับ ในวันนี้เราก็จะไปวาดรูปดอกโบตันแล้วก็ดอกเบญจมาศกัน ไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอีกนะคะก็ต้องตามไปดูกันแหละทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเนาะเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเราเป็นคนที่แบบชอบดูหนังแล้วเราชอบอะไรแบบเนี้ย พอเราชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็แบบ ปรากฏว่าเราก็แบบทำไมเราชอบแบบมาดูพอมาดูสิ่งที่แบบตัวเองเขียนอะเนาะก็แบบเขียนแล้วก็ list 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 ใช่ไหม ก็แบบชอบดูหนัง <laughs> ก็จะชอบจดนู่นนี่นั่นแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เราจดอะ มันก็แบบคือเราก็แบบสรุปได้ว่าเอ้ยแบบเอ้ยทำไมเราแบบชอบแบบศึกษาแบบ ลักษณะตัวละครก็คือแบบมันก็จะแบบสามารถบ่งบอกแบบนิสัยใจคอ แบบเราชอบที่จะแบบเฮ้ยพอมันมีแบบอะไรที่แบบมันคลิกมาเป็นแบบปรัชญาแบบคำสอนที่แบบสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตแล้วก็แบบเกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับคุณธรรมหรือว่าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้คือแบบจริตเราอ่ะก็จะถูกกับ อะไรแบบนี้แล้วก็แบบจะชอบแบบ ชอบดูแบบเป็นทิวทัศน์ไงมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับถึงแม้ว่าเราไม่ได้แบบ ออกไปเปิดโลกจริงๆอ่ะทุกคนแบบการได้ดูหนังได้ดูอะไรแบบนี้คือแบบมันจะเป็นการแบบเก็บภาพเก็บฉากอ่ะ แล้วมันก็แบบเหมือนเป็นภาพจำให้กับเราเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ชอบอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันเป็นเราถ้าเกิดว่าแบบใครชอบอะไรที่แบบเป็นในลักษณะนี้นะก็แบบ ก็สามารถแบบกดติดตามกดอะไรกันเอาไว้ได้ เราก็มองว่าแบบเหมือนสิ่งสิ่งหนึ่งอะเหมือนเราดูหนังเรื่องนึงอะสมมติหนังเรื่องนึงอะหลายคนดูอะก็คือหลายคนอะ จะเอาสิ่งที่มันอยู่ในหนังอะไปใช้ประโยชน์อะไม่เหมือนกันเว้ยมันแล้วแต่ว่าจริตของใครอะชอบแบบไหน เหมือนเราก็เคยเห็นเนาะแบบเหมือนเราอะจริตของเราแบบนี้ใช่ไหมเราแบบดูซีรีส์นู่นนี่นั่นเราก็แบบชอบดูภาพดูฉากดูแนวคิดดูอะไรไปแบบนี้ แต่แบบเหมือนบางคนเขาก็ดูเพราะว่าเขามีความแบบ เขาดูเพื่อความสนุกเขาดูเพื่อความ หาเพื่อนเขาดูเพื่อแบบอะไรต่างๆก็แล้วแต่คือแบบมันมีหลายๆมุมมองอะแล้วเราก็มองว่ามันก็เหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งอะมันเป็น พูดไปมันก็เข้างานศิลปะอีกอะทุกคนก็เอาเป็นว่าดิฉันก็จะนำเสนอแบบนี้ใครชอบไม่ชอบมีความคิดเห็นอย่างไรแล้วก็แบบหรือว่าใครดูคลิปของเราแล้วแบบไปดูหนังเรื่องนี้แล้วก็คือแบบชอบจริตนู่นนี่นั่นก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะเราก็แบบว่า อยากมีเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากรู้ว่าความคิดของเพื่อนๆอะแบบสิ่งที่ได้อะได้รับเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนหลายๆคนอะเขาก็มองว่าการดูซีรีส์การแบบอ่านนิยายหรือว่าอะไรแบบเนี้ยคือแบบบางคนที่เขาไม่ชอบเขาไม่รู้ ว่ามันเป็นยังไงอ่ะก็คือแบบเขาจะไม่มีวันเข้าใจเลยนะบางทีอ่ะเขาก็แบบอาจจะตีความว่าเฮ้ยพวกดูซีรีส์แบบ เป็นงานพวกเนี้ยคือแบบมันแบบเป็นอะไรที่แบบไม่มีประโยชน์หรือว่ามันอะไรคือแบบเราอยากจะบอกคนที่แบบยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่เข้าถึงอ่ะอยากจะแบบบอกให้เขาแบบรับรู้นะเว้ยว่าแบบ บางทีอ่ะมันก็จะมีแบบมีทั้งดีและมีทั้งแบบไม่ดีอ่ะมันแล้วแต่ว่าเราจะเอามาปรับใช้ยังไงมากกว่าเราดูแล้วแบบถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันดีต่อเราอ่ะแล้วมันให้ความสุขอ่ะเราว่ามันก็เป็นสิ่งดีนะเราไม่ควรจะมาตัดสินว่าเอ้ย แบบคนเนี้ยดูซีรีส์ดูหนังดูนู่นดูนี่แล้วจะเป็นคนที่แบบว่าหลายๆคนนะที่แบบเขาไม่เข้าใจเขามองเอ้ยแบบ อะไรอะดูหนังแบบไร้สาระไม่มีประโยชน์นู่นนี่นั่นแต่เราเชื่อว่า แบบทุกๆสิ่งทุกทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยเว้ยคือแบบ มันจะมีประโยชน์ขึ้นมาได้ ก็เพราะว่าคุณมองเห็นสิ่งนั้นอะมันเป็นสิ่งที่ดีและมันมีประโยชน์ ไม่รู้นะอันนี้คือแบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะเราก็แบบไม่อยากให้ใครแบบมองว่ายังไงเพราะว่าเราก็เคยแบบผ่านจุดจุดหนึ่งมาที่แบบ เอาจริงๆเราก็ชอบแหละแต่แบบในโมเมนต์หนึ่งที่แบบมันจะมีคนที่แบบไม่ชอบแล้วก็ไม่เข้าใจอะเนาะ แต่อันนี้มันก็แบบช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นมุมมองความคิดของเราเนาะส่วนท่านไหนที่แบบเข้ามาดูหรือว่าอะไรยังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนก็รออ่านคอมเมนต์อยู่ ไปแล้วไปวาดภาพแล้ว